เรากำลังเข้าสู่หน้าร้อนใช่ไหมครับ แต่จริงๆประเทศไทยมันร้อนทั้งปีนะ หลายคนเริ่มจะเรียกช่างแอร์มาติดตั้งแอร์สั่งซื้อแอร์มาติดตั้งแอร์นะครับ วันนี้ลุงช่างจะมาบอก 6 ข้อที่เราต้องรู้เวลาช่างเขามาติดตั้งแอร์ให้เราสำคัญมาก เดี๋ยวมาดูกัน 6 ข้อที่เราต้องรู้นะครับ ในกรณีที่เราเรียกช่างมาติดตั้งแอร์ให้ใหม่ การที่เรารู้เรื่องพวกนี้ 1 เราจะได้ของที่มีคุณภาพ เราจะได้ใช้ประโยชน์สูงสุดจากของที่เราซื้อมา แล้วเราก็รู้ด้วยว่าข้อที่ต้องระมัดระวังของแอร์ที่เราติดตั้งเนี่ยหรืออีกหน่อยการ maintenance เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ข้อแรกก็คือว่าของมาต้องดูอะไรครับ ดูของตรวจของก่อน ไม่ว่าสั่งของอะไรโดยทางไหนนะครับ ถึงช่างจะขนมาเราก็ต้องตรวจกล่อง ตรวจสิ่งที่อยู่ในกล่อง ตรวจคู่มือ ตรวจอะไรต่างๆ ว่าตรงไหมว่าเขาจะบอกมาเลยว่าในกล่องต้องมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องได้มีอะไรบ้าง เปิดดูเลยครับ ขอช่างเปิดแล้วเราดูด้วย ไล่ดูเลยครับก็มันบุบไหมเสียหายไหมมันเป็นกล่องใหม่กล่องเก่า เหมือนเอาเปิดแล้วแล้วซีลมาอีกทีนึงอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะทำไมช่างทำไมมันไม่ใช่กล่องใหม่ที่มาจากโรงงานล่ะทำไมมันเป็นเอากาวอะไรไม่รู้เอากระดาษกาวมาแปะติดไว้ ก็คือโอเคช่างเขาอาจจะมีเหตุผลว่าพอดีผมย้ายกล่องอะไรแต่ว่า มันก็ดีกว่าไหมถ้าเราแบบมาแบบซิงซิงอ่ะแบบซีลมาจากโรงงานเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แกะพร้อมกันพร้อมกับช่าง อย่างนี้เราก็สบายใจ แต่ถ้ามันเป็นกล่องที่มัน repack มาอย่างเงี้ยเราก็คงจะต้องสอบถามแล้วว่าทำไมนะครับ อันนี้เป็นหลักการทั่วไป แต่หลายคนลืมนะ จริงๆต้องตรวจนะครับ อย่าไว้วางใจนะครับ เพราะบางทีเกิดช่างเขาไปผสมของอ่ะ คุณไม่รู้นะ หน้ากากมันอาจจะใหม่ข้างในมันไม่รู้นะครับ อันนี้ตรวจซะ อันที่2สำคัญมากคือตำแหน่งที่จะติดตั้ง ตำแหน่งที่ติดตั้งที่เหมาะสมเอาข้างในก่อน ข้างในเนี่ยเราเรียกว่า fan coil unit ก็คือส่วนที่อยู่ในห้องนอน ส่วนอยู่ในบ้านเราที่สวยงามเนี่ยนะครับ ต้องติดด้านผนังที่ต่อเชื่อมกับข้างนอกนะครับ สมมุติห้องเราอาจจะมีด้านที่ติดกับข้างนอกถูกไหมครับ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัวที่ทำเครื่องแอร์จริงๆมันอยู่ข้างนอก เพราะนั้นมันจะต้องมีท่อต่อเชื่อมกัน ถ้าเราอ่ะไปกำหนดจุดติดตั้งไปอยู่ด้านที่แบบด้านในบ้านอะไรเงี้ย นึกภาพออกไหมครับ ขณะที่ condensing unit คอยล์ร้อนอ่ะยังไงก็ต้องอยู่นอกบ้าน อันแรกเลยมันต้องถูกบังคับอยู่แล้วว่าควรจะอยู่ผนังด้านที่ติดกับด้านนอก เพราะมันมีฟังก์ชันที่ต่อเชื่อมกัน อันที่2ถ้าเลือกได้นะครับ อย่าไว้หัวเตียง เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องนี้ครับ เวลาลมแอร์เป่าเนี่ยไอ้ใต้แอร์เนี่ยมันจะไม่ได้ลมเย็นนะครับ มันจะเป่าข้ามเราไป เพราะนั้นไม่เหมาะมากก็คือติดไปหัวเตียง และอย่างหนึ่งให้นึกถึงตอนเรียกช่างมาทำความสะอาด มันสกปรกพอควร เพราะนั้นมันจะลงบนหัวเตียง อันที่2ถ้าเลือกได้ไม่ควรจะอยู่บนเขาเรียกอะไรสมมุติเรามีชั้นระวางทีวีมีอะไรโอ้โหแล้วก็มีแอร์อยู่ข้างบน อันนี้ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพราะอะไร เพราะว่าเวลาทำความสะอาดช่างจะทำความสะอาดยากมากนะครับ เพราะว่ามันจะติดทีวีติดอะไรแล้วก็ เดี๋ยวน้ำเนิ้มอะไรต่างๆมันลงมามันก็จะลงตรงนั้นอันนี้ก็เป็นหลักคิดเวลาเราเลือกแต่บ้านใครบ้านมันมันไม่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าบอกว่าเฮ้ยถ้ามันมีอยู่ตรงนี้มันจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นก็ลองเลือกให้ดูให้เหมาะสมอันที่3รู้ตำแหน่งแล้วกำลังจะติดตั้งชุด fan coil unit ในบ้านเราก็มารู้กันหน่อยว่าช่างเขาต้องทำอะไรพอเขารู้ตำแหน่งเขา mark ตำแหน่งเขาก็ต้องเจาะรูเพื่อยึด plate fan coil unit เนี่ยมันจะมี plate นะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยสำหรับไว้ยึดเขาจะไม่ได้เอาเครื่องไปยิงผนังโดยตรงแต่ว่าเขาจะยิงยึด plate กับผนังเราก็ต้องยืนดูหน่อยช่างยึด plate เนี่ยเจาะรูเนี่ยมันเอียงไหมช่างเนี่ยทำงานเนี่ยช่วยเปล่ามันมีการวัดลงมาไหมมีการมีระดับน้ำไหมรูต่างๆเนี่ยเจาะแล้วเอียงไหมเพราะว่าถ้ามันเอียงมันมีผลต่อการทำงานของเครื่องต่อการระบายน้ำของเครื่องเพราะนั้นเราก็ยืนดูหน่อยยืนเต๊ะๆดูหน่อยว่าถ้ารู้นะช่างอย่ามาช่วยถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันก็แก้ปัญหาไปได้ส่วนหนึ่งถูกไหมครับดูตำแหน่งต่างๆดูการเจาะรูให้เรียบร้อยเสร็จแล้วพอเจาะยึด plate เสร็จช่างก็ต้อง mark ตำแหน่งรูเพื่อจะเจาะ hole ต้องเขาเรียกว่าเจาะ hole รูจะใหญ่หน่อยเขาจะ drill hole อันเนี้ยเราก็ต้องดูว่าถ้าช่างที่ดีเนี่ยเขาจะมีแผ่นพลาสติกมีตัวดูดฝุ่นมีอะไรมาเตรียมมาพร้อมไม่ใช่แบบเจาะทีนึงฟุ้งกระจายเต็มบ้านเลยอันเนี้ยมันก็ไม่เหมาะเขาจะเจาะรูตัวนี้เพื่อจะให้ท่อน้ำยาแอร์เนี่ยทะลุผนังออกไปอันนี้ดีที่สุดก็คือทะลุออกไปนอกบ้านเลยติดตรงนี้แล้วทะลุออกไปนอกบ้านเลยไม่ใช่ติดในบ้านแล้วต้องเดินไอ้ท่อเนี่ยเลาะตามผนังเลี้ยวไปแล้วค่อยไปหาเจาะออกมันก็ไม่สวยงามแล้วก็ไม่ดีต่อการทำงานของแอร์ด้วยนะครับมาดูติดข้างนอกบ้างแต่ดูติดข้างนอกเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างนะครับก่อนติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องดูจุดติดตั้งก่อนจุดติดตั้งที่เหมาะสมเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างหลักๆก็คือต้องให้มีการระบายลมร้อนได้ดีก็คือมันแน่นอนส่วนใหญ่ก็ติดอยู่ข้างบ้านเนี่ยแหละครับแต่ไม่ใช่ชิดเข้าไปติดฝาเลยนะครับต่อให้ช่างทำขาเหล็กแล้วยึดกับบ้านแล้วก็ตั้ง condensing เนี่ยก็ช่างก็จะไม่ตั้งติดตัวบ้านเลยนะครับเขาจะเว้นช่องหน่อยหนึ่งเวลาช่างจะมาถอดมา maintenance เนี่ยมันจะได้มีสอดมือเอื้อมมือได้ไม่ใช่แบบแหมตั้งทีแรกตั้งสติดเลยนะครับพอมากลับมา maintenance อีกทีหนึ่งเกาหัวเลยทีเนี้ยไม่รู้จะทำไงมันติดเกินไปส่วนอีก3ด้านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี grille อยู่มันจะเป็นช่องระบายลมร้อนสำหรับให้หมุนเวียนอากาศถ่ายเทด้านนี้ควรจะเป็นด้านที่ไม่มีอะไรมาบังไม่ไปชิดผนังเกินไปต้องเว้นประมาณสัก60เซนโดยเฉพาะด้านแผงใหญ่ที่พ่นลมร้อนออกมาเนี่ยจากแผงนั้นเนี่ยมาถ้าเรามีผนังหรือกำแพงรั้วหรืออะไรอยู่ด้านหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็สัก60เซนให้ลมอ่ะมันระบายได้ถ้าลมมันอั้นแล้วไม่ระบายแอร์จะทำงานหนักอีกประการหนึ่งก็คือการยึดลุงช่างอ่ะเคยพูดถึงเรื่องนี้ว่าบ้านเราเนี่ยอยู่บนโครงสร้างแต่พื้นข้างบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เกือบ 100% เนี่ยเป็นพื้นอยู่บนดินลุงช่างอ่ะไม่แนะนำให้ เอา condensing unit ตั้งบนพื้นเลยนะครับถึงจะมีขามีอะไรตั้งบนพื้นเลยเนี่ยโดยเฉพาะ ถ้าเรารู้ว่าบ้านเราตั้งอยู่ในสภาพพื้นดินอ่อนเช่นกรุงเทพเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าบ้านทรุดน้อยไอ้รอบๆบ้านทรุดเยอะ ปัญหาที่เกิดก็คือว่าท่อมันจะแตกมันล้างแล้วท่อมันจะแตก ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาชัวร์ๆเลยเนี่ยยิงขาเข้ากับผนังเลยครับช่างเขาทำได้อยู่แล้วยิงขารับน่ะยึดเข้าผนังเลยแล้วแขวนอยู่กับผนังนะครับมันก็จะอยู่กับตัวบ้านเพราะทุกชิ้นส่วนเกาะอยู่กับบ้านหมด มันไม่มีการเคลื่อนตัวคือเคลื่อนพร้อมบ้านไม่มีปัญหา ท่อก็ไม่มีไม่แตก ไม่ฉีกไม่รั่ว <laughs> ไม่ร้าวเอาแนะนำฟันธงไปเลยแล้วกันเอาแบบไม่ต้องมานั่งถามว่าบ้านหนูดินอ่อนดินแข็งหนูจะวางไหนเนี่ย บ้านลุงช่างยึดเข้าข้างบ้านหมดเลยจบตัดปัญหาเรื่องนี้ไปนะครับเนี่ยก็เป็นเรื่องของการติดตั้ง condensing unit ข้างนอกช่างต้องทำอะไรต่อเอ้ยยังไม่จบนะยังไม่จบติดตั้งแอร์ใหม่ช่างต้อง vacuum vacuum หลังติดตั้ง vacuum เนี่ยเป็นการไล่ อากาศและความชื้นในระบบ แอร์ออกก่อนที่ช่างจะเติมน้ำยาซึ่งตรงเนี้ยมันใช้เวลามันสัก20 นาที เราสังเกตให้ดี ถ้าช่างมันทำปุ๊บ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 มันไม่ vacuum แล้วมาอัดน้ำยาเสร็จมันเปิดแอร์บอกเสร็จแล้วครับพี่เก็บตังค์ผมไปบ้านอื่นต่อให้ระวังให้ดีช่างอาจจะรีบจนไม่ยอม vacuum ไม่ยอมเสียเวลา vacuum ให้เราแต่ถ้าที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องยอมเสียเวลาเนี่ยตีไว้เลยครึ่งชั่วโมงอ่ะคือประกอบเสร็จก็คือ vacuum ไล่อากาศไล่ความชื้นในระบบออกให้หมดแล้วอัดน้ำยาแล้วถึงจะลองเปิดอันนี้สำคัญนะเพราะงั้นระบบเราจะพังเร็วนะครับก็เน้นให้ช่าง vacuum ระบบให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ถ้า vacuum เสร็จจำไฟอะไรต่างๆเรียบร้อยก็ทดลองเปิดเปลี่ยนโหมดอะไรต่างๆเปิดปิดปิดแล้วเปิดใหม่อะไรต่างๆรอสักนิดหนึ่งให้รู้ว่าเย็นไหมแอร์สัมผัสเย็นไหมทุกอย่างฟังก์ชันทำงานครบถ้วนไฟไม่ตัดนะอะไรอย่างเงี้ยค่อยปล่อยช่างไปโอเคไหมครับเป็นอันว่ากระบวนการติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแต่มันยังมีกระบวนการสุดท้ายคือข้อที่6ก็คือว่าการกระบวนการหลังติดตั้งคือการดูแลรักษาแอร์นะครับควรจะให้ช่างเนี่ยมาดูทุก6 เดือนนะครับ6 เดือนเราก็เรียกช่างมาตรวจทำการล้างแอร์ทีหนึ่ง6 เดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดเราก็จดไว้หาสติ๊กเกอร์ไปแปะข้างๆ fan coil ก็ได้แล้วเขียนไว้ว่าเราติดตั้งไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วก็เราก็จะรู้ว่า6 เดือนเมื่อไหร่แล้วก็นัดหมายช่างมาซ่อมบำรุงเขาก็จะทำการล้างแอร์เช็คน้ำยาแอร์นะครับถ้าพร่องก็เติมถ้าแบบนี้เราก็จะใช้แอร์ได้อย่างทนทานนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาระหว่าง6 เดือนมันมีวิธีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถจะทำให้แอร์เนี่ย มันมีประสิทธิภาพดีสุดได้ก็คือว่าเราสามารถเปิดหน้ากากนะครับใน fan coil unit เราสังเกตว่ามันจะเปิดหน้ากากขึ้นได้นะครับอ้าขึ้นเสร็จแล้วเราอาจจะเห็นแผ่นกรองที่อยู่ในนั้นเราถอดได้นะครับแล้วก็เราจะเห็นเลยว่ามันมีฝุ่น เกาะอยู่ ยิ่งถ้าฝุ่นเกาะเยอะเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพการหมุนเวียนอากาศเนี่ยน้อยลง น้อยลงปัญหาคือแอร์จะทำงานหนักขึ้น กินไฟมากขึ้น เย็นน้อยลง เพราะนั้นการที่เราเอามาล้างก็ฉีดน้ำล้างเนี่ยแหละครับ แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ แล้วก็เอาไปใส่กลับแค่นั้นจบ ถ้ารู้สึกว่ามันอื้อๆแอร์มันอื้อๆไม่ถึง 6 เดือนยังไม่ถึงรอบเลยแอร์มันอื้อๆมันรู้สึกมันลมมันเสียงดัง เปิดดูแล้วครับ ถ้ามันสกปรกก็จัดการซะเรียบร้อยแค่นี้ก็จบ เราจะได้ใช้แอร์อย่างมีประสิทธิภาพไม่สิ้นเปลืองทั้งไฟและก็ไม่สิ้นเปลืองค่าบำรุงรักษา เข้าหน้าร้อนแล้วมันคงหนีไม่พ้นสำหรับคนที่พอมีกำลังก็คงจะต้องติดตั้งแอร์หรือระบบปรับอากาศ ติดตั้งให้ถูกต้องใช้งานให้ถูกต้องดูแลรักษาให้ถูกต้อง เราก็ประหยัดได้มีความสุขกับการอยู่บ้าน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ติดตามลุงช่างนะครับในเพจกดไลค์แล้วก็กด See First ไว้นะครับในช่องทาง YouTube กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นมีประโยชน์ก็แนะนำเพื่อนให้เข้ามาติดตามให้ลองดูนะครับเผื่อแก้ปัญหาให้เพื่อนๆของเราได้นะครับ มีปัญหาติดต่อได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง Line แอดทั้ง Inbox ทั้งในคอมเมนต์ต่างๆนะครับลุงช่างก็จะตอบกลับทุกๆคำถาม ทุกๆคอมเมนต์ปัญหาใดตอบได้เหมือนเดิมนะครับ ตอบเลยนะครับ แล้วก็ตอบแบบไม่อ้อมค้อมด้วย อาจจะเหมือนไม่ช่วย แต่ว่ามันเป็นคำตอบที่เป็นความจริงก็ต้องตอบนะครับ ว่าบางอย่างมันทำไม่ได้ครับ อย่างนี้แก้ไม่ได้ไม่ต้องไปดันทุลังทำอะไรอย่างเงี้ยลุงช่างก็จะตอบหลายคนก็คงได้คำตอบแบบนี้ไปแล้วนะครับ คือจะไม่มาอ้อมแอมอ้อมแอมมันเสียเวลาครับโตๆกันละใช่ไหมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่เราแก้ปัญหาได้ดีกว่านะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ